โอ้โห สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้พามาบางแสนชลบุรี เห็นถือปลาแบบนี้ จะพามาร้านข้าวต้มปลาแต่ว่าร้านนี้เด็ดมากๆเปิดตั้งแต่ตีห้าจนถึงสิบเอ็ดโมงถ้าพร้อมแล้ว ตามผู้กอบมาเลย
วันนี้ตามเจ๊บุ๊กไปที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาจังหวัดชลบุรี พามากินข้าวต้มปลาเจ๊หลิน ข้าวต้มปลาเจ้าดัง ที่ใครมาชลบุรีต้องปักหมุดไปกินให้ได้ ขนาดเจ๊บุ๊กยังต้องมาค่ะ บอกเลยร้านเล็กสเปคเทพ
แม่จ๋าทำข้าวต้มปลาให้กินหน่อย
ค่ะ
หนูเอาฮกปลามาเองจากบ้านเลยจ้า ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้แม่ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย
อันนี้เราสั่งมาจากปลาเบ็ดนะคะเขาจะตกเบ็ด
ปลาเบ็ดก็คือเขาตกเบ็ดอย่างเงี้ยเนี่ยเขาตกมาอย่างเงี้ยนะแม่เนาะ
ใช่ปากจะมีเบ็ดใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะขึ้นมาเป็นๆเลยค่ะ
เป็นตัวตัวอย่างนี้เลยแล้วแม่ได้ทุกวันไหมอย่างเงี้ย
ใช่ตัวต่อตัวทุกวันค่ะ
โอ้โหแสดงว่าต้องมีเจ้าประจำเนาะ
ใช่ค่ะ
ปลาเบ็ดจริงไม่จริงก็ดูเบ็ดมันยังคาปากอย่างนี้อยู่เลยเนี่ย ปลาเบ็ดมันจะสดกว่า
ใช่
เนื้อมันจะเด้งกว่าเนื้อมันจะไม่เละหั่นง่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องห้าโลขึ้นไปค่ะ ถึงจะได้
เพราะว่าทำไมต้องห้าโลขึ้นไปคะแม่
เพราะเนื้อมันเราจะได้เนื้อที่มัน เนื้อมันจะมัน
อ๋อ เออ
ปลาอินทรีตัวนี้หนักตั้ง แปด กิโลแน่ เจ๊หลินบอกว่าเนื้อปลาอินทรีที่จะเอามาทำข้าวต้มปลาให้อร่อย เนื้อแน่นแทรกมันนิดๆ ต้องเป็นตัวใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มน้ำหนัก ห้า กิโล up ค่ะ ถ้าเล็กกว่านี้ไม่อร่อย เนื้อปลาจะไม่มัน ที่สำคัญปลาต้องสด ตกได้ปุ๊บ ขึ้นเรือปั๊บส่งถึงร้านเลย ตัวปลายังนิ่มๆอยู่เลยแม่
วันนี้คือไข่มันเหรอเธอ
ค่ะมันมีไข่ใช่ค่ะ ไข่มันจะใหญ่ๆอย่างนี้แหละค่ะ
แม่แล้วไข่มันมีตลอดทั้งปีไหม
มีค่ะ มีทั้งปีเลย
โอ้โห นี่ไงไข่มัน โอ้โห เนื้อมันน่ากินเนาะ ดูสิ
เนื้อจะสวยชมพูสวยเลย
เนื้อแน่นไม่เละ สดๆมาเลย
ค่ะ ถ้าเป็นปลาเบ็ดเนื้อจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้โห บุโกะก็เพิ่งเคยเห็นปลาอินทรีสดๆก็วันนี้แหละ ตัวหนึ่งเจ็ดแปดโลนี่คือเขาขายตัวเท่าไหร่อ่ะ
เอ่อ ตกแล้วตัวหนึ่งสองพันกว่าบาท
หา ก็ต้องให้เขาว่าเธอ เนื้อมันขาวจริงๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็หั่นครึ่งนะคะ แล้วก็แล่
โอ้นี่นี่นี่แม่ โอ้โห แม่เก่งจังเลยอ่ะแม่ โอ้โห คุณผู้ชม วิธีการหั่นของแม่เขาเนี่ยเสมอกันทุกชิ้นด้วยนะ แม่บอกว่าฉันทำมาตั้งแต่สาวๆว่าจ้าเธอจ๋า ข้อดีของปลาอินทรีโดนก้างอะ
มันจะมีก้างกลางอย่างเดียวค่ะ คือก้างนี้มันจะไม่มีก้างเล็กๆน้อยๆใช่
ก้างใหญ่อย่างเดียวปลาอินทรีและอร่อยด้วยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ เนื้อมันจะนุ่มๆ เนื้อมันจะหนึบๆใช่ไหมคะใช่
มันจะเด้งๆเนาะแม่เนาะที่ลูกค้ามาสั่งอ่ะเขาสั่งปลาล้วนหรือว่าสั่งรวมมิตรค่ะแม่ส่วนใหญ่
ส่วนมากจะข้าวต้มรวมมิตรค่ะ จะมีเนื้อปลากระพงแล้วก็เนื้อปลาอินทรีสองอย่างค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือก ส่วนมากลูกค้าก็จะเลือกกินสองอย่างเลย รวมกันค่ะ
ปลากระพงมันก็อีก texture หนึ่งปลาอินทรีก็อีก texture หนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
แม่จ๋าขอเอาปลาที่แม่เพิ่งแล่เสร็จเนี่ยไปลวกให้หนูกินหน่อยได้ไหมคะแม่
ได้ค่ะ
เราไปกินกันเลย
เธอสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะปกติเจ๊หลินจะหั่นปลาช่วงเย็น เพื่อขายแต่เช้าตรู่แต่วันนี้เจ๊หลินบอกสดเกิน แล่เสร็จลงหม้อเลย น้ำทรงน้ำซุปแบบเชงเชงเจ๊หลินบอกว่าไม่มีจ้ะที่ร้านมีหม้อเดียวค่ะหนู สารพัดสิ่งจิงกระเบลก็ลวกในหม้อนี้แหละ แม้แต่ข้าวก็เอาไปต้มในหม้อนี้ เจ๊หลินบอกไม่ได้ปรุงรสด้วย ความนัวความหวานเนี่ยมาจากของที่ลวกลงไป น้ำเดือดเดือดจุ่มลงไม่ถึงนาที จบ โอ้โหเธอ หวานเจี๊ยบ
กูชอบทานปลามากแม่ เนื้อมันนุ่มเหนียวอร่อยไม่คาวแล้วบวกกับน้ำแม่เนี่ย มันคือข่าป่นใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
มันเลยไม่เหม็นคาวด้วย
ใช่ มันดับคาว
บวกกับน้ำจิ้มแม่น้ำจิ้มใครเป็นคนทำ
พ่อ
พ่อเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะ ตบมือให้พ่อชุดหนึ่งน้ำจิ้มอร่อยมาก คือเคยกินน้ำจิ้มข้าวต้มปลามาหลายที่แล้วมันจะเค็มๆแต่ให้นี่ถูกใจแน่นอนเพราะมันออกหวานๆหน่อย
ค่ะ
มันจะมีหวานหวานเค็มๆเผ็ดๆแล้วมีเหมือนมีเปรี้ยวนิดนึงอะแม่
ใช่ค่ะ
มันทำให้ไม่เลี่ยนแม่จ๋า เฉพาะร้านข้าวต้มปลาแม่เนี่ยขายมากี่ปีแล้ว
ประมาณ สิบ สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
สิบสี่ปีก่อนมาขายข้าวต้มปลาแม่ทำอะไรมาก่อน
ก็ทำโรงงานแล้วก็ขายของนิดๆหน่อยๆตามตลาดนัดมั่งอะไรมั่งเงี้ยค่ะ ก็พอดีช่วงนั้นสะพานปลาเขามีคนมาเที่ยวมีคนมาอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มมาจับจุดขายแรกก็จะเป็นต้มเลือดหมูก่อน
อ๋อ
ขายได้สองสามวันแล้วแม่เขาบอกว่าทำไมไม่ขายของทะเลขายเป็นปลาเป็นข้าวต้ม แม่เป็นคนคิดให้ก็เลยเพราะว่าที่บ้านก็ทำกินกันอยู่แล้วไงก็เลยขายมาตั้งแต่นั้นเลย
เออ ค่ะ และประเด็นคือพอทำปูแล้วมันอร่อยด้วยจริงๆอ่ะน้ำจิ้มเนื้อปลาข้าวต้มสูตรแม่แม่ตัดสินใจถูกนะเราในฐานะรายการตลาดสดพระรามสี่เลยต้องบุกมาจากกรุงเทพไกลแค่ไหนก็ต้องมารับรองคุณผู้ชมมุโกะมาแล้วฟังจริงๆอยากให้มากินอร่อยมาก
ค่ะ
แต่ร้านแม่ไม่ใช่มีแค่ข้าวต้มปลาอย่างเดียว
ค่ะ
มีของทะเลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกุ้ง
ใช่ หมึก
หมึก แมงกะพรุนไข่ปลา
ใช่ค่ะไข่ปลาค่ะ
ของดีทั้งนั้น ซึ่งของทุกอย่างเจ๊หลินจะจัดวางไว้หน้าร้านแบบนี้ กุ้งสดๆ ตัวใหญ่ๆ หมึกตัวใสๆ หั่นชิ้นยั่วน้ำลาย เด็ดสุดไข่ปลาอินทรีเธอเอ้ย ของกินหายาก แต่มาที่นี่มีให้กินทุกวันค่ะ และแมงกระพรุนโดนใจสายกรุบ ส่วนความสดไม่ต้องพูด อีกนิดนึงก็จะลงไปกินในทะเลแล้วล่ะ ช่วงหน้ามาชมความบันเทิงบันเทิงของข้าวต้มรวมมิตรชามนี้บอกเลยว้าวมาก
กุ้งร้อยหนึ่งแล้วรวม
ร้อยหนึ่งค่ะ
ลวกจิ้ม
ร้อยห้าสิบค่ะ
แม่ขายได้ยังไงราคาดีมากมาดูปลาหมึกไข่เขาสินี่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 โอ้โหคุณผู้ชมไข่ปลานี่ดูสินี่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 ข้าวแห้งไม่ใช่ข้าวต้มแห้งนะโอ้หิวโกโก้ขับรถมาจากกรุงเทพว่าไกลแล้วนะมีไกลกว่านี้อีกคือขับมาจากเหนือสุดเลย
เดือนหนึ่งจะมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง
ไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าปลาก็ไปกู้เขามา
ประมาณ สามแสน
วันละหมื่นเจ็ดสูงมากเลยอ่ะ
มา
ไม่รู้จะทำยังไงแบบไม่กล้าบอกลูกบอกแฟนเลยคิดสั้น ลูกอะมาช่วย ไปใช้หนี้ให้ที่เขาเร่งรัดเรามา
อืม
ครอบครัวพี่ไม่ต้องช่วยกันอยากให้อยู่กับลูกไปนานๆ
ตลาดสดพระรามสี่